สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Funko Pop Harry Potter นะครับ Hermione Granger นั่นเองนะครับหนึ่งตัวละครสำคัญใน Harry Potter นั่นเองนะครับ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากเริ่มต้นของ Harry Potter เลยนะครับ เพราะว่าเป็นหมวกคัดสรรของบ้านนะครับ เพื่อคัดสรรนักเรียนเข้าไปสู่โรงเรียนต่างๆ เอ้ย ไปสู่ เอ่อ เรียกว่า เป็นบ้านต่างๆของ ในฮอกวอตส์นะครับ ก็มี เอ่อกริฟฟินดอร์สลิธีริน แล้วก็เรเวนคลอพับเอ่อคอปเปอร์คัพนะครับ ประมาณนี้ไม่แน่ใจสะกดชื่อถูกไหมถ้าผิดก็ขอโทษนะครับ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ก็ถูกเลือกให้ไปอยู่ที่กริฟฟินดอร์นั่นเองนะครับ เพราะเธอมีคุณสมบัติต่างๆที่จะอยู่กริฟฟินดอร์นะฮะ มาดูดีไซน์กล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษเลยเป็น Exclusive นะครับ Limited Edition นะครับผม หมายเลข หกสิบเก้า นะครับ นี่นะ Artwork แล้วก็ชื่อของตัวละครนะครับ ด้านข้างกล่องนะฮะ นี่ ชื่อของตัวละคร นะครับ ส่วนด้านบนก็เป็น หน้าของเฮอร์ไมโอนี่นะครับ ครึ่งหน้า ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็น เอ่อตัวในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง ซึ่งผมได้สามตัวนี้มาแล้วนะครับ ขาดสี่ตัวนี้ก็คือ เอ่อ จินนี่วิสลีย์แล้วก็ล็อกเคิร์ตแล้วก็ทอมริดเดิลแล้วก็นิกหัวเกือบขาด นี่สามตัวเลย ก็เป็นสามตัวจาก ภาคสองนะครับ อันนี้มัน เว็บน่าจะเป็นของภาคสอง นะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นช่วงแรกๆนะครับ โอเคเรามาดูของข้างในกันนะครับ โอ้ เอาตรงๆเลยผมเพิ่งเคยเก็บ Exclusive ครั้งแรก <laughs> นะฮะ นี่รายละเอียดชอบมากที่ตัดสินใจซื้อเลยนะหนึ่งเลยช่วงหมวกเขาสวยมากนะครับ นี่นะ เนี่ยฮะรายละเอียด สวยงามมาก นะครับ นี่ก็เป็นหน้าของหมวกเวลาที่จะพูด นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วง ก็ยังมีรายละเอียดช่วงด้านหลังของเขาด้วยที่เป็น หมวกนะครับ นี่นะ ช่วงหน้าก็ทำออกมาได้น่ารักเลย นะครับ นี่ นะฮะ ส่วน ชุดก็ทำออกมาได้เนียนดีนะ ผมว่าได้อยู่ นี่นะฮะ แล้วก็ articulation ก็เหมือนเดิมซ้ายขวาได้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้โอ้เดี๋ยวนะครับสำหรับ Hermione Granger นะครับ ซึ่งผมชอบเธอมากๆ ชอบน้อยกว่าจินนี่หน่อย เพราะว่าจินนี่นี่คืออันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะครับ ชอบแล้วก็อันดับสองเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองนะครับ เสียดายที่ <coughs> ตอนที่ผมดูใหม่ๆเนี่ย ผมจิ้นให้เขาคู่กับแฮร์รี่ <laughs> แล้วก็ผิดหวังไม่ได้คู่กับแฮร์รี่ก็ไม่เป็นไร เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมมาเนี่ย ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ